เขาเหนียวไปหรอ เขาเหนียวไม่ใช่ ดูว่าเขาแรงแรงแรงผู้หญิง
อะไรนะไม่มีใครเท่ากัน
แรงผู้หญิง
7 เท่าแล้วเหรอเขาตามมาแล้วเหรอ ตายแล้วระวัง สวยสวยคิม คิม พองอุ้ย เขาเป่าเกมเลย
เขานำแล้ว 8-7
ใช่ เหมือนผมเคยเจอตอน ใช่ใช่
อ่านเกม
เขาอ่านเกม
ที่ คือ นะที่ทีม
ในสนามที่ 3 ประเภทมือเบา2รอบ 32 ทีมสุดท้ายแมตช์ที่ 618
8 เท่ากันค่ะ
คุณยศกรคุณสารชัยจากทีมสุรินทร์แบดมินตันพบกับคุณหมีภูคุณก้องจากทีมสอ
สวยพองอุ้ยเลิศ วู้
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 3 ค่ะในสนามที่
เอาแรงเข้าสู้นะคะตอนนี้เพราะว่า
3 ประเภท 1S ประเภทมือเบา2 รอบ 32 ทีมสุดท้ายแมตช์ที่
ถ้าวางใส่เขาน่าจะยาก
618 คุณยศกรคุณสารชัยจากทีมสุรินทร์แบดมินตัน พบกับคุณหมีภูคุณก้องจากทีมสอ
สวยมาก
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 3 ค่ะกรรมการผู้ตัดสินคุณโอท่านค่ะ
เฮ้ยเลิศวู้ อะไรวะ10 9เหรอ9-7หรือเปล่า9
รู้ว่าจับลูกไหนเขาบอกให้มันเล่นล่างอ่ะมันจะสไตล์
ใช่สไตล์เป็นเล่นลากอยู่แล้ว10อยู่แล้วเนี่ย
แล้ว
10 ต่อเท่าไหร่ 10-8ไหม
แบบเมื่อกี้เนี่ยลูกอะไรมาหนูก็รับได้
10-8นะคะ
ที่เล่นดีอยู่
ในสนามที่ 6
โอ้ยรับสวยมาก
ประเภทมือเบา2รอบ 32 ทีมสุดท้ายแมตช์ที่
สไตล์นั้นมันสไตล์แบบ
619
เอ้ยสองคนนี้มันสายลากสายวางอยู่แล้ววู้
คุณวสันต์คุณอรพันธ์จากทีมเดอะแน่สาวโอเพ่น
เลิศ
พบกับคุณการคุณน้ำจากทีมเดอะเพกาว
ใช่ 11 แล้วนะ
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 6ค่ะ
11-8 ค่ะเราขึ้นมาก่อนแล้วนะคะ
ในสนามที่
เลิศ
6 ประเภทมือเบา2 รอบ 32ทีมสุดท้าย
เหมือนแบบสายลากสายวางวางใจสองคนนี้น่ะ
เอาน้ำอีกไหมลูก
แมตช์ที่ 619 คุณวสันต์คุณอรพันธ์จากทีม
ลองเอาน้ำอีกไหม ไม่ลอง
ก็ต้องไปตีใส่
เดอะแน่และ
ลองเอาน้ำ
ไง
สาวเดอะโอ
อีกไหมพี่ลอง
ตอนนี้อยู่เซต
เพ่น
น้ำ
3นะคะอยู่เซต
พบกับ
น้ำเยอะเลย
3
คุณการคุณน้ำ
ไหม
คนหลังต้องหนี
จากทีมเดอะ
10-8 นะคะ
ไม่ใช่คนหน้าต้องหนี
เพกา ลงทำการแข่งขันในสนามที่
ตีตูด
6 ค่ะกรรมการผู้ตัดสินคุณออดี้ค่ะ
เขาก็พยายามอ่านเกมเราพยายามพลิก <laughs> ทุกอย่าง
แค่ไหว
เราต้องหนีค่ะเกม
คนหลังต้องตีหนีตัวหน้าไม่ใช่ตัวหน้าตีหนีตัวหน้า
<laughs> ใช่
719
เขาเข้าก็ดีดออก
ดีสองเอ็ม
แต่เราไว้วางใจนะระหว่าง คิมกับพองสายลากทั้งคู่
ไม่แต่ชอบลูกท้ายๆไงขึ้นเอาอะ
11-8 นะคะตอนนี้
โมโหแล้ว
อยู่เซต3ค่ะอยู่เซต3
พยายามไม่ยกเลยพยายามแบบวางค่ะ
สู้ๆได้อยู่ มาลุ้นกันต่อค่ะ11-8นะคะตอนนี้11-8อยู่ที่เซต3นะคะอยู่ที่เซต3
น่าวะ
สวยอุ้ยนิดเดียวพองแต่เหมือนมาแดนนี้แล้วรู้สึกมันจะแบบจังหวะมันเปลี่ยน ใช่9-11
อันนี้มือเลยเก้าอยู่นะป้า
รักษาระยะห่างไว้ก่อน
ลบ สายเราสัตว์ประหลาดแล้วก็เลยอ่ะ
ทุบได้ทุบ
ไร
อุ้ย ระวังด้วย
เมย์ข้างหลังไม่ทันนะ เมย์ข้างหลังไม่ทันนะ
10-11นะคะเขาตามบีบเข้ามาแล้วเนี่ยกลับมาฝั่งนี้คือแบบน่ากลัวมาก
ระดับกูต้องแบบวิ่งต่อกันแบบเขาขึ้น เขาไม่ขึ้นมาข้าง
ปัง
สวยเลย
อุ้ย เจ็บเถอะ
โอ้เยี่ยม
อุ้ย ใจจะวาย12-10ค่ะ เหนียวทั้งคู่นะคะ แล้วอ่านเกมกันเก่งด้วย โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไหม
11-12ครับ เอาใหม่เอาใหม่หนีไปหนีไป
เยี่ยม
ไปทุบเลย อุ้ย โอ้ยคิม
เท่าไหร่แล้ว 12 เท่า
ไม่เป็นไร 12เท่ากันค่ะ
หายแล้วเกมตึงมากสูสีมาก
ใช่เกมแบบเกมตึงมากค่ะตอนนี้12เท่ากัน
เกม
ในสนามที่ 5
อยู่เซต3นะคะตอนนี้
เราเจอคนใดคนหนึ่ง
วอลเลย์บอล 2รอบ 32 ทีมสุดท้ายแมตช์ที่
ถ้าเป็นเราสมมติว่าเราเจอก่อนคนใดคนหนึ่งสักคนหนึ่ง
นะ
620
เราจะไปเราเจอคนใดคนหนึ่งอ่ะ
คุณพีทคุณเอกจากทีมเมืองพล
เอาฟังคุณอ่ะ
พบกับคุณดิว
โอ
มือไหนที่เขา
คุณอ๋องจากทีม
้ย
บอกว่าเหนียวเหนียว
โยโร ลงทำการแข่งขันใน
ฟิว
13-12
เราเจอสักคน
สนามที่ 5 ค่ะ
มาจากศรีสะเกษ
เขาขึ้นนำไปแล้วนะคะ
ในสนามที่
ผู้หญิงเนี่ย
โย
5 วอลเลย์บอล 2
ไม่เป็นไรผ่าน
ได้ไหม
รอบ 32 ทีมสุดท้าย
บอลน้ำเงิน
แมตช์ที่ 620 คุณพีทคุณเอก
รู้ยังไงก็ดูแล้วจำหน้าได้ ดูในหน้าไง
จากทีมเมืองพล
ไม่ใช่รู้ยังไงว่าจะเจอคนนี้
พบกับคุณดิวคุณอ๋องจากทีมโยโร
ก็มันดูได้มันดูสายได้
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 5 ค่ะ
ก็นวลไง
กรรมการผู้ตัดสินคุณเซนค่ะ
พี่ต้องให้ตกมาจบ
13-12ไม่ห่างไม่ห่างได้
คนหลังไม่ต้องให้ตกมาจบละ
เยี่ยม แยก
โอ้13เท่าค่ะ13เท่ากัน
ทำไมเกมมันตึง
เกมกดดัน
ใช่เกมตึงมากเลยค่ะตอนนี้13เท่านะคะ ใครนิ่งได้อะตอนเนี้ย ขอความนิ่งและชัวร์ค่ะตอนนี้13
ดี
14 13ค่ะ อย่าใจร้อนอย่าใจร้อน14 13นะครับ อุ้ย
สี่
เป็นไรไม่เป็นไรเอาไหม
14 เท่าไม่เป็นไรทิ้งไป
เซิร์ฟครับพี่
14เท่ากันค่ะโหแต้มเบียดกันมาก14เท่ากันค่ะ
ไป สวยมาก
สวยมากพอง
สวย
สวยในบางที
สวยมากพอง
เยี่ยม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 
ตาย ตาย
เลิศ
ลุ้นอ่ะ
เยี่ยม
ลุ้นมากเลยอ่ะ
ใช่15-14ค่ะแต้มเบียดไปคนละแต้มนะคะ สวยพอง
สวยพอ
ได้อยู่อู้
โอ้
หนีไปแล้วค่ะ 16-14 ค่ะ
เยี่ยมไปแล้วไปแล้วเอาอีกเอาอีก
หนีไปหนีไปหนีไป
เอาอีก
16-14นะคะ16-14โอ้ย
ทีมงานไร้สังกัดคะเฝ้าสนาม 8ให้หน่อยค่ะ
15-16 ค่ะ เกมตึงจัด
ทีมงานไร้สังกัดคะเฝ้าสนาม8ให้หน่อยค่ะ
เฮ้ ใจเย็น นิ่งไว้อุ้ยกด
โยกแรง
พอ
โยกก็ได้ละ
คิมกดคิมกด
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
16เท่าปะ16เท่ากันค่ะ
16 เท่า16เท่า
โอ้ยแต้ม เอ้ย สวย ไปคิมชัวร์กด กด ด้วย
สวย
ตัวคิมวางแล้วมันไม่ข้ามนะ
เหนียวจริงว่ะ
อุ้ยแม่งเหนียวเกิน
เหนียวจริงนะเนี่ย
เอ้ย เฮ้ย สวยมาก
เอออย่างนี้แหละ
อุ้ยไปคิมจัด
ออกเออ
โอ้ เฮ้ย
เย็นเย็น
เหนียวคู่เหนียวคู่
17 16
17-16 ตึงจัด เกมตึงจัด เหนียวคู่เลยอะ17-16ค่ะ โอ้ย
โอ้ย ไม่เป็นไรเอาไหม
คิดดีแล้วจะไปไม่ถึง17เท่าค่ะ
ไม่ชอบเกมคนดัง
17เท่ากัน
ถ้ามัน
เฮ้ย
20 เท่า
ไม่ชอบอะไรที่มันบีบอย่างนี้เลย
เกี่ยวอ่ะ
เฮ้ย
18ก่อนละ
ออกทุกเม็ดตอนนี้เราต้องเช็คทุกอย่าง ขอหนีไปอีกได้ไหม น่าจะเท่าไหร่18-17อะเนาะ
18 17
18-17
เน้นชัวร์ตั้งเราพี่ตั้งเราไป
ขอหนีไปได้ไหม รับดิ
มาที่
เออ ไปแล้ว 19ละไปละไปละ
19-17เรา
ประชาสัมพันธ์
แต้มนี้ห้ามเสียนะพี่
ต้องการอีก2 แต้ม
ค่ะผู้ส่ง
ประมาณแต้มนี้ห้าม
แค่
หนีไป
เสียนะ
ชัวร์แค่ชัวร์
หนีไป หนีไปหนีไป
อันนี้ห้ามเสียไปได้ไหน
ของ
ชัวร์ๆ
ได้พอได้มาไม่มี
แสดงบันทึกภาพนะคะติดต่อรับได้
รับรับรับ
ที่
ตั้งรับพี่ตั้งรับ
โต๊ะประชาสัมพันธ์ นะคะติดต่อรับได้ที่โต๊ะประชาสัมพันธ์ค่ะขอบคุณค่ะ
เท่าไหร่ละ 20
20ขอแต้มเดียวเฮ้ยรักษาไว้
เอาใจเอาแต้มเดียว
ปิดไม่ได้ ไม่เอาไม่ทิ้งชายกระโขบ ปิดให้ได้ ปิดเถอะ ปิดเถอะ
โอ้
18 20
ไม่เป็นไรทันอยู่ได้
ทิ้งไป
การ
อยู่
ทิ้งไป
ร้องต้องร้องก่อน
ได้อยู่ปิดได้อยู่
ขอแต้มเดียวขอแต้มเดียวนะ
มั่นใจหน่อย มั่นใจหน่อย
มั่นใจ
มั่นใจ
ทำได้
ในสนามที่2
หน่อย
ทำได้คิม
มั่นใจหน่อย
2
อย่าทิ้งลูกโอ้ยตายแล้วไม่ชอบอย่างนี้เลย
ไม่ต้อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณพรพิชา
ไม่ชอบอย่างนี้เลย
มีโอกาสอยู่
ทีมเดียเจริญ
19 20
พบกับคุณ
ไม่มีให้เราสบายใจสักอย่าง
คุณน้ำทิพย์จากทีมอาจยางลงทำการแข่งขันในสนามที่2ค่ะ
อุ้ย
โอ้ย
ในสนามที่ 2 ประเภท
กองจ้วง
อัด
ร2รอบ 32 ทีมสุดท้ายแมตช์ที่6
อัด ได้ไงอ่ะ
คุณ
มองเยี่ยมมันเลยนะ
จากทีมอาจยางลงทำการแข่งขันในสนามที่2
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ใจจะวาย
ค่ะกรรมการผู้ตัดสินโชว์มือค่ะ
คิดว่านำเข้ามาแล้วจะปิดเขาไม่ได้
มันฟูโอท้ายพอดี มันฟูโอท้ายพอดี
ครับทำได้ครับ
เออ
เขาทำได้นะครับเขาทำได้
จะบ้าตายรายวัน
กองเชียร์สุดลุ้นเต็มที่
จะบ้า เดี๋ยวไปเชียร์กันต่อรอบต่อไปนะครับ
ไม่เชียร์จะน้ำฝั่งนู้นก่อน
เอาพี่น้ำลงเหรอ ไปนะครับไปนะครับ
ลงหรือยังครับ